ทนายดังเคลื่อนไหว ซัดเดือดครูไพบูลย์หลังโพสต์เอ๋ มิราเลิกกับแฟนหนุ่ม กลายเป็นดราม่าเมื่อครูไพบูลย์เคลื่อนไหวแล้ว หลังเอ๋ มิราเลิกกับแฟนหนุ่มที่เพิ่งหมั้น โดยครูไพบูลย์ได้โพสต์ข้อความว่า ความจริงมักจะจีรังยั่งยืน ความเท็จมักจะเปลี่ยนไปตามกาลเวลา แฮชแท็กไทยบ้านรู้โลกต้องรู้ และโพสต์อีกครั้งว่า กรรมมุนาวัตติโลโก สวรรค์มีตาฟ้ามีใจ สงสัยไหมว่าทำไม บักนวยกับนางถึงแสดงตัวออกหน้าออกตา ปกป้องกันขนาดนี้แฮชแท็กสำหรับผมนะ สมเพชครับ เหยียบย่ำใส่ร้ายคนอื่นให้ตัวเองสูงส่ง กรรมรอเวลา อย่าไปย่านมันครับ ทนายผมเก่งกว่ามันครับ แต่บ่ปากครับ จัดเต็มเลยครับ คู่มั่นเอ๋ มิราครับ หลังจากนั้น เอ๋ มิราก็สวนทันควันกับครูไพบูลย์ โดยเธอได้โพสต์ข้อความทันทีว่า เดี๋ยวนะ กูเลิกกับผัว กูก็เลยกลายเป็นคนชั่วสิ สมองมี นี่เนอะกูเลิกกันอาจจะไม่ได้เกลียดกัน แต่รู้ไว้ กูเกลียดมึง ดูเป็นเดือดเป็นร้อนจังนะ ถึงกูจะไม่มีผัว กูก็เลี้ยงดูครอบครัวได้ ไม่เหมือนมึงเกาะผู้หญิงกิน หรือถ้าเป็นเมียมึงพิมพ์ กูสมเพชมึง คืนนะ ตื่นมาเจอผัวหน้าตาแบบนั้น ไม่ตกใจแย่เลยหรอ มึงสองตัวไม่ต้องมาเดือดร้อนเรื่องของกู กูว่าจะปลงหลายครั้งละ แต่มาจองเวรกูตลอด สันดานต่ำจริงๆและล่าสุดทนายดังนั้นก็ได้ซัดเดือดเคลื่อนไหวถึงครูไพบูลย์หลังโพสต์ปมเอ๋ มิราได้เลิกรากับแฟนหนุ่ม โดยทนายเก่งได้โพสต์ข้อความว่าก็รู้อยู่ว่าอะไรมันจะชิบหาย อะไรจะเจริญ ถ้าพี่ทำเหมือนน้อง นอกใจเมียเอากับเด็กในสังกัด พี่ก็ชิบหายเหมือนน้องสิ ไม่ต่ำซามคิดไม่ได้ ถามหาผู้หญิงที่มั่วและทั่วถึง ต้องถามมือกีตาร์ในตำนานนะน้องมีหาง หรือจะให้ยื่นคำร้องตรวจพิสูจน์ DNA